เด็กชายหยังครับผม
กิติพันธ์ หลาส่งครับ
ชื่อเล่นชื่อหยังลูก
ชื่อบัตรครับ
อยู่ ป.ใดแล้ว
ป.1 ครับ
อ่านหนังสือได้หรือยัง
ได้แล้วครับ
ฝึกการอ่าน เดี๋ยวอ่านให้พ่อฟัง
รักเมืองไทย คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทองเป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี ธงไทยไตรรงค์เป็นธงสามสี ทั้งสามสิ่งนี้เป็นที่บูชา สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา น้ำเงินงามตาพระมหากษัตริย์ไทย เรารักเพื่อนบ้าน ไม่ลาลุกใคร เมื่อยามมีภัย ร่วมใจป้องกัน <coughs> เรารักท้องถิ่นไทย ทำกินแบ่งปัน ถิ่นไทยเรานั้นช่วยกันดูแล
สวัสดีครับลูก สวัสดี
สวัสดีครับ